ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DENT JUNG Channel นะครับผมอันดับแรกนะครับที่เราจะก่ออิฐบล็อกเลยก็คือ เราจะนำไม้นะครับมายิงสกรูใส่ ในขนาดความหนาที่เราต้องการที่จะฉาบนะครับผมแล้วเราก็นำมาขีดผนังนะครับผม เพื่อที่เราจะเอาแนวการก่ออิฐบล็อกของเรานะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับนี่คือขนาดความหนาที่เราต้องการจะฉาบนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้ทำการ ใส่ปูนไปที่ หัวอิฐก่อนนะครับผมในแถวแรกก็จะทำเหมือนกันนะครับแถวแรกเราจะวางปูนบนพื้นนะครับผม ก็นี่คือประมาณแถวที่2นะครับ แถวที่3ที่ผมกำลังทำอยู่ การก่อเนี่ย เราจะฝากเหล็กใส่เสานะครับผม2ก้อนต่อ1ครั้งนะครับ นี่เราจะทำการตั้งก้อนแรกก่อนนะครับผม แล้วก็นำปูนใส่บนหัว อิฐบล็อกนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นก็ทำการ ยกขึ้นใส่นะครับ โดยที่ หัวอิฐบล็อกของเราจะตรงกับเส้นแนวที่เราทำการขีดไว้พอดีนะครับผม แล้วเราก็ทำการเคาะดันเข้าไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็เคาะหัวลงนิดนึงนะครับผม แล้วก็ทำการขูดปูนออกนะครับ แล้วให้เราสังเกตดูตีนอิฐบล็อกด้วยนะครับว่ามันเสมอกันไหม อันนี้มันเคาะไม่ลงนะครับผมพอดีมันหินเยอะ ในการก่ออิฐนี่ก็ระวังหินกันด้วยนะครับผม เพราะถ้ามีอิฐเราจะเคาะอิฐไม่ลงถ้ามีหินโทษทีนะครับผมเมื่อกี้ถ้ามีหินเรา จะเคาะอิฐไม่ลงนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปอีกฝั่งนึงนะครับคือฝั่งตรงข้ามเราก็จะทำเหมือนกันนะครับผม ก็ทำการใส่เนี่ย เราจะฝากเหล็ก1เส้นนะครับสังเกตดูดีๆ2ก้อน1เส้นนะครับเจาะเสาแล้วก็ ฝากเหล็กเข้าไป จากนั้นนะครับเราก็จะทำการใส่ปูนเหมือนเดิมนะครับผม ทำเหมือนก้อนแรกเลย นี่หินเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นก็ใส่หัวเหมือนเดิมครับ ทำตามขั้นตอนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ทำการยกใส่นะครับผม เวลาที่เราก่ออิฐบล็อกเนี่ย พยายามนะครับผมอย่าให้ ร่องมันตรงกันนะครับผมอย่าให้แถวที่เราก่อเนี่ยตรงกัน เพราะการที่แถวที่เรากำลังที่เราก่อนะครับ มันตรงกันก็คือมันจะทำให้ มันไม่แข็งแรงนะครับผม เราต้องพยายามให้ลายที่เราก่อน่ะมันประสานกันไว้นะครับผมห้ามให้ลายมันตรงกัน จากนั้นนะครับก็ทำการ ขึงเอ็นนะครับผมนี่เป็นเชือกเอ็นนะครับ มัดใส่ตะปูทั้งสองฝั่ง แล้วก็เสียบลงตรงหัวนะครับ ตรงปูน ที่หัวอิฐบล็อก นะครับผม เพื่อที่เราจะเอาแนว อีกครั้งหนึ่ง ให้มันตรงกันนะครับเนี่ย มันเชือกต้องขนานกับอิฐบล็อกนะครับผม ถ้าไม่ขนานถ้าสูงกว่าเราก็เคาะลงนะครับผม ถ้า ไม่ตรงเส้นเราก็พยายามเคาะให้ตรงเส้นนะครับผมโดยที่เวลาเคาะ ให้เราพยายามดูดีๆนะครับว่า หัวตรงเส้นแล้ว ฝั่งตีนของอิฐบล็อกครับ มันหลุดออกจากแถวหรือเปล่านะครับผมบางทีมันออกจากแถวก็มีเราก็เคาะกลับนะครับพอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราทำการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม โดยที่เราจะก่อฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ผมเริ่มจากฝั่งขวาคือฝั่งที่ผมถนัดนะครับเราก็จะทำการก่อแบบนี้ไปเรื่อยๆทำเหมือนกันนะครับแล้วก็ เอาปูน ใส่หัวอิฐบล็อกนะครับผม เหมือนกันเลยนะครับทุกขั้นตอน ในทุกๆแถวนะครับผมก็จะทำแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผมใจเย็นๆเป็นงานใจเย็นนะครับ ถ้าใครที่สนใจนำไปสร้างบ้านตัวเองก็ทำไปเรื่อยๆพยายามศึกษาดูเรื่อยๆนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการเคาะ ฝั่งไหนสูงก็เคาะนะครับผมฝั่งนั้นลง แล้วก็เคาะไปด้านหน้านิดนึงนะครับผมเพื่อให้ปูนมันเข้าสนิทกันนะครับ จากนั้นก็ทำการขูดปูนออกนะครับผม นี่ แค่นี้นะครับผม เนี่ยตรงนี้นะครับเราสังเกตดูดีๆห้ามให้มันดุ้งออกมานะครับผม เนี่ยเวลาเราขูดถ้าเวลาเราขูดปูนออกเนี่ยถ้าอิฐมันดุ้งเราจะรู้เลยว่ามันดุ้งนะครับผม ก็หัวได้ตีนได้นะครับผมนั่นก็คือโอเคนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการก่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เราจะเริ่มก่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปก็ได้นะครับ แต่ ก้อนสุดท้ายที่เราจะใส่ต้องไม่อยู่ฝั่งท้ายสุดนะครับผม เพราะเราจะไม่เอารอยต่อไปไว้ท้ายนะครับผมเราจะให้มันอยู่ช่วงกลางๆหรือช่วงขอบๆก็ได้นะครับผม เหมือนที่เราก่อ เราอาจจะก่อจากด้านขวามานะครับผมแต่ด้านซ้ายคือเราต้องก่อออกมาประมาณ2ก้อนก่อนก็ได้นะครับผม เพื่อที่จะให้ รอยต่อของเราไม่ไปอยู่ใกล้ผนังจนเกินไปนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม พอมาถึงจุดนี้นะครับผมเราจะทำการตัดอิฐบล็อกนะครับผม ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับผมบ้านๆนะครับไม่ต้องใช้ลูกหมูตัดนะครับนี่ก็คือใครทำได้ก็ลองทำตามดูนะครับ ก็เคาะหัวมันก่อนแล้วครับก็เอาค้อนขีดเป็นเส้นก่อนแล้วก็ทำการเคาะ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 ตามแนวเส้นที่เราขีดไว้นะครับผม นี่คือเป็นวิธีการตัดแบบบ้านๆนะครับ เนี่ยเราก็ทำการเคาะเคาะนะครับ จากนั้นก็ยกมุมมันขึ้นนิดนึงนะครับผม นะเสร็จแล้วครับผมก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับผม นี่ที่เราตัดไว้ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการ วัดดูว่าได้ไหม เรายกก้อนอิฐมาวัดดูเลยก็ได้ครับว่ามันใช้กี่ ยาวเท่าไหร่นะครับผม จากนั้นครับก็ใส่ปูนเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก้อนสุดท้ายเนี่ยจะมีการกรอกปูนนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราจะใส่ตัวนี้แล้วอันสุดท้ายเราต้องกรอกปูนนะครับผมเพราะมันใส่พร้อมกันทั้งสองฝั่งไม่ได้นะครับผมปูนมันหล่นนะครับ เราก็ทำการเคาะให้ได้เส้นแล้วก็เชือกนะครับผม นี่ตรงเส้นแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการขูดปูนออกนะครับ นี่ เสร็จแล้วตรงช่องว่างนี้เราจะทำการกรอกปูนลงไปนะครับผม บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยทำไมอิฐมันสนิทกัน ไม่รู้ว่าช่างเขาใส่ปูนให้หรือเปล่านะครับผมเขาก็ใช้วิธีนี้ครับผมวิธีกรอกปูน เพราะบางที ถ้ามันสนิทมากเกินไปมันใส่ปูนไม่ได้ปูนมันก็ไม่ออกมานะครับผมปูนก็จะอยู่ข้างใน เราก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับผม นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเส้นก็ตรงนะครับ ตีนอิฐบล็อกก็ตรงนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์สำหรับใครก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ